เจ้าเฮ็ดก่อสร้างจ้ะพี่น้องของพันก็มาทำงานเหมือนเดิม เพิ่นเฮ็ดก่อสร้างก่อสร้างเพิ่นก็บ่ได้หยุดเนาะของพันก็ทำงานก็บ่ได้หยุดคือกันจ้ะทำงานก่อนพี่น้องจ้ะ เคลียร์บิลเนาะ เคลียร์เคลียร์บิลเมื่อวานพี่น้องจ้ะเนาะ เก้าห้าศูนย์บวกสี่ศูนย์ กะจักว่ายามใดสิได้ก็บ่รู้คือกันพี่น้องจ้ะก็บ่เป็นหยังก็ม่วนไปจ้ะกำไรชีวิต แม่นบ่พี่น้องจ้ะ สองหกห้าศูนย์สองหกห้าศูนย์กะจักว่ายามใดสิได้ก็บ่รู้คือกันพี่น้องจ้ะก็บ่เป็นหยังก็ม่วนไปจ้ะกำไรชีวิต แม่นบ่พี่น้องจ้ะ ว่าพองพันขยันบ่แม่นว่าพองพันบ่อยากหยุดพองพันก็อยากหยุดงานคือกันพี่น้องจ้ะเพียงแต่ว่ามันมีงานมันหยุดบ่ได้เนาะ มันหยุดบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง <coughs> อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย งานเรียบร้อย งานพองพันแล้วแล้วบ่ต้องเบิ่งคลิปให้จบอันเบิ่งคลิปให้จบก็ได้บ่ต้องกดไลค์กดคอมเมนต์กะจักว่ายามใดสิได้ก็บ่รู้คือกันพี่น้องจ้ะก็บ่เป็นหยังก็ม่วนไปจ้ะกำไรชีวิต แม่นบ่พี่น้องจ้ะ ว่าพองพันขยันบ่แม่นว่าพองพันบ่อยากหยุดพองพันก็อยากหยุดงานคือกันพี่น้องจ้ะเพียงแต่ว่ามันมีงานมันหยุดบ่ได้เนาะ มันหยุดบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง <coughs> เม่นให้พองพันก็ได้พี่น้องจ้ะ เป็นรายวันเนาะเฮ็ดทุกมื้อเฮาก็ได้ทุกมื้อพี่น้องจ้ะ เนาะอันนี้ได้เทแน่นอนจ้ะจับตรงได้เทแน่นอนเนาะ ส่วนงานที่พองพันอัดคลิปอยู่นี่กะจักว่ายามใดสิได้ก็บ่รู้คือกันพี่น้องจ้ะก็บ่เป็นหยังก็ม่วนไปจ้ะกำไรชีวิต แม่นบ่พี่น้องจ้ะ ก็จะประมาณนี้ทุกวันเฮ็ดงานทุกมื้อจ้ะพี่น้องจ้าบ่ได้หยุดจ้า บ่แม่นขยันหรอกจ้ะบ่แม่น ก็จะประมาณนี้ทุกวันเฮ็ดงานทุกมื้อจ้ะพี่น้องจ้าบ่ได้หยุดจ้า บ่แม่นขยันหรอกจ้ะบ่แม่นรายวันเนาะเฮ็ดทุกมื้อเฮาก็ได้ทุกมื้อพี่น้องจ้า เนาะอันนี้ได้เทแน่นอนจ้ะจับตรงได้เทแน่นอนเนาะ ส่วนงานที่พองพันอัดคลิปอยู่นี่กะจักว่ายามใดสิได้ก็บ่รู้คือกันพี่น้องจ้ะก็บ่เป็นหยังก็ม่วนไปจ้ะกำไรชีวิต แม่นบ่พี่น้องจ้ะ ทำทุกงานให้มีความสุขคือเก่าแหละพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าผ่องพรรณก็มาเฮ็ดงานคือเก่าในวันอาทิตย์เนาะเคลียร์บัญชีกันพี่น้อง ภาพสิมือสิเบอร์มันอาจสิย้อนแสงนะพี่น้องจ๋าแสงอาจ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าผ่องพรรณก็มาเฮ็ดงานคือเก่าในวันอาทิตย์เนาะเคลียร์บัญชีกันพี่น้อง ภาพสิมือสิเบอร์มันอาจสิย้อนแสงนะพี่น้องจ๋าแสงอาจกะจักว่ายามใดสิใดก็บ่รู้คือกันพี่น้องจ๋าก็บ่เป็นหยังก็ม่วนไปจ้ะกำไรชีวิต แม่นบ่พี่น้องจ๋า จะไม่พอ ทำงานก่อนจ้ะพี่น้องเคลียร์งานเคลียร์บัญชีก่อนจ้ะ เคลียร์บัญชีก่อนพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์ก็ทำงานนะจ๊ะว่าผ่องพรรณขยันบ่แม่นว่าผ่องพรรณบ่อยากหยุดผ่องพรรณก็อยากหยุดงานคือกันพี่น้องจ๋าเพียงแต่ว่ามันมีงานมันหยุดบ่ได้เนาะ มันหยุดบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง ลาหยุดพักผ่อนคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ๋า ถ้าเฮาหยุดเฮาก็สิบ่ได้เงินแม่นบ่ลาหยุดพักผ่อนคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ๋า ถ้าเฮาหยุดเฮาก็สิบ่ได้เงินแม่นบ่ว่าผ่องพรรณขยันบ่แม่นว่าผ่องพรรณบ่อยากหยุดผ่องพรรณก็อยากหยุดงานคือกันพี่น้องจ๋าเพียงแต่ว่ามันมีงานมันหยุดบ่ได้เนาะ มันหยุดบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง ลาหยุดพักผ่อนคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ๋า ถ้าเฮาหยุดเฮาก็สิบ่ได้เงินแม่นบ่เจ้าเฮ็ดก่อสร้างจ้ะพี่น้องผ่องพรรณก็มาทำงานเหมือนเดิม เพิ่นเฮ็ดก่อสร้างก่อสร้างเพิ่นก็บ่ได้หยุดเนาะผ่องพรรณก็ทำงานก็บ่ได้หยุดคือกันจ้ะทำงานก่อนพี่น้องจ๋า อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย งานเรียบร้อย งานผ่องพรรณแล้วแล้วบ่ต้องเบิ่งคลิปให้จบอันเบิ่งคลิปให้จบก็ได้บ่ต้องกดไลค์กดคอมเมนต์ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าผ่องพรรณก็มาเฮ็ดงานคือเก่าในวันอาทิตย์เนาะเคลียร์บัญชีกันพี่น้อง ภาพสิมือสิเบอร์มันอาจสิย้อนแสงนะพี่น้องจ๋าแสงอาจ อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย งานเรียบร้อย งานผ่องพรรณแล้วแล้วบ่ต้องเบิ่งคลิปให้จบอันเบิ่งคลิปให้จบก็ได้บ่ต้องกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ผ่องพรรณก็ได้พี่น้องจ๋า รวมอยู่แล้วก็สิเก็บงานตัวนี้ก็สิไปเฮ็ดแนวอื่นคือเก่าล่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้ผ่องพรรณเด้อ ถ้าคลิปว่าท่านจบอย่าฟังก็ได้พี่น้องจ๋าขอให้แค่เอาคลิปให้จบเลิฟๆซุปเปอร์ไฟคลิปนี้ไปจ้ะบายเฮ็ดงานต่อไปพี่น้อง เป็นรายวันเนาะเฮ็ดทุกมื้อเฮาก็ได้ทุกมื้อพี่น้องจ๋า เนาะอันนี้ได้เทแน่นอนจ้ะจับตรงได้เทแน่นอนเนาะ ส่วนงานที่ผ่องพรรณอัดคลิปอยู่นี่เขามาชมคลิปให้ผ่องพรรณเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจย่างไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะได้หลายคนก็อยากได้เงินในอากาศว่าผ่องพรรณขยันบ่แม่นว่าผ่องพรรณบ่อยากหยุดผ่องพรรณก็อยากหยุดงานคือกันพี่น้องจ๋าเพียงแต่ว่ามันมีงานมันหยุดบ่ได้เนาะ มันหยุดบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง รวมยอดแล้วก็สิเก็บงานตัวนี้ก็สิไปเฮ็ดแนวอื่นคือเก่าล่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้พองพันเด้อถ้าคลิปว่าท่านจบอย่าฝากพี่น้องถ้าวันหยุดเราจะไม่ได้ตังค์เพราะเขาบ่ได้กินเงินเดือนพี่น้องจ้าเรากินรวมยอดแล้วก็สิเก็บงานตัวนี้ก็สิไปเฮ็ดแนวอื่นคือเก่าล่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้พองพันเด้อถ้าคลิปว่าท่านจบอย่าฝากว่าพองพันขยันบ่แม่นว่าพองพันบ่อยากหยุดพองพันก็อยากหยุดงานคือกันพี่น้องจ๋าเพียงแต่ว่ามันมีงานมันหยุดบ่ได้เนาะมันหยุดบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง <coughs> งานบัญชีบ่ยากหรอกพี่น้องจ๋าแต่ว่ามันก็ต้องใส่ใส่แบบว่าจังไดล่ะ ต้องละเอียดข้าเจ้าก็เฮ็ดบ้านจ้ะอยากให้สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าพองพันก็มาเฮ็ดงานคือเก่าในวันอาทิตย์เนาะเคลียร์บัญชีกันพี่น้องภาพสีมือสีเบอร์มันอาจสิย้อนแสงนะพี่น้องจ๋าแสงอาจจะมาลงอันใหญ่เนาะเคลียร์ยอดหมองนี้แล้วก็ต้องมารวมไว้ในเล่มนี้อีกเทียนึงพี่น้องจ๋าลงแล้วก็ต้องมารวม ส่วนพงพันก็อยากได้คือกันพี่น้องจ๋าก็อยากได้เหมือนกันแต่อาหยุดพักผ่อนคือเก่านั่นแหละพี่น้องจ๋าถ้าเฮาหยุดเฮาก็สิบ่ได้เงินแม่นบ่แต่ว่ามันบ่ทันได้เราก็ต้องสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเอาเคลียร์แล้วเรียบร้อยบัดนี้ผ่องพันก็เคลียร์บัญชีเสร็จแล้วเรียบร้อยเคลียร์อันนี้แล้วก็ต้องทำทุกงานให้มีความสุขคือเก่าแหละพี่น้องพี่น้องถ้าวันหยุดเราจะไม่ได้ตังค์เพราะเราบ่ได้กินเงินเดือนพี่น้องจ๋าเรากินรายวันเนาะเฮ็ดทุกมื้อเฮาก็ได้ทุกมื้อพี่น้องจ๋าเนาะอันนี้ได้เทแน่นอนจ้ะจับตรงได้เทแน่นอนเนาะส่วนงานที่พองพันอัดคลิปอยู่นี่เม่นให้พองพันก็ได้พี่น้องจ๋ากะจักว่ายามใดสิได้ก็บ่รู้คือกันพี่น้องจ๋าก็บ่เป็นหยังก็ม่วนไปจ้ะกำไรชีวิตแม่นบ่พี่น้องจ๋าแต่ว่ามันบ่ทันได้เราก็ต้องสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเคลียร์แล้วเรียบร้อยบัดนี้พองพันก็เคลียร์บัญชีเสร็จแล้วเรียบร้อยเคลียร์อันนี้แล้วก็ต้องเม่นให้พองพันก็ได้พี่น้องจ๋ามาลงอันใหญ่เนาะเคลียร์ยอดหมองนี้แล้วก็ต้องมารวมไว้ในเล่มนี้อีกเทียนึงพี่น้องจ๋าลงแล้วก็ต้องมารวมอาหยุดพักผ่อนคือเก่านั่นแหละพี่น้องจ๋าถ้าเฮาหยุดเฮาก็สิบ่ได้เงินแม่นบ่มาลงอันใหญ่เนาะเคลียร์ยอดหมองนี้แล้วก็ต้องมารวมไว้ในเล่มนี้อีกเทียนึงพี่น้องจ๋าลงแล้วก็ต้องมารวมอาหยุดพักผ่อนคือเก่านั่นแหละพี่น้องจ๋า ถ้าเฮาหยุดเฮาก็สิบ่ได้เงินแม่นบ่พี่น้องถ้าวันหยุดเราจะไม่ได้ตังค์เพราะเฮาบ่ได้กินเงินเดือนพี่น้องจ๋าเรากินรายวันเนาะเฮ็ดทุกมื้อเฮาก็ได้ทุกมื้อพี่น้องจ๋าเนาะอันนี้ได้แท้แน่นอนจ้ะจับต้องได้แท้แน่นอนเนาะส่วนงานที่พองพันอัดคลิปอยู่นี่เขามาชมคลิปให้พองพันเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องจ๋าขอบคุณมากมายนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจย่างไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็อยากได้เงินในอากาศแต่ว่าพองพันขยันบ่แม่นว่าพองพันบ่อยากหยุดพองพันก็อยากหยุดงานคือกันพี่น้องจ๋าเพียงแต่ว่ามันมีงานมันหยุดบ่ได้เนาะมันหยุดบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง